กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Two Noobs GameDevTalk นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่เราจะเอา Dev ของชาวไทยที่เรียกได้ว่าเก่งๆ โดยเฉพาะด้านการทำเกมนะครับ มาเล่าให้ทุกคนฟังกัน พอดีผมได้มีโอกาสนะครับ ผมเดินเข้าไปสู่กลุ่มที่ชื่อว่า ที จี ดี ซี นะ จริงๆผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการพัฒนาในหมวดของเกมไทยเรานี่แหละฮะแล้วเราจะจะเจอนักพัฒนาที่เรียกได้ว่าโหมีมีศักยภาพสูงมากนะ พอดีไปเจอเกมหนึ่งที่น่าสนใจมามากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเกมเกมนี้กันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับผู้พัฒนาของเกมนี้กันนะครับ เอาละครับผมก็เกมนี้ที่เราจะมาดูกันนะครับผมมีชื่อว่า Road way to Kapt Town นะครับผมด้วยโดยคุณ Triz นั่นเองนะฮะ นี่ตัวเกมคอนเซ็ปต์เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อื้อหือไว้เกม pixel art น่ารักน่ารักนะฮะ นี่ก็จะเป็นเกมแนวแบบขับรถนะ เดี๋ยวให้ดูแบบเป็นเกม walkthrough นะฮะ ก็จะเป็นเกมแบบขับรถหลบอุปสรรคอะไรแบบนี้นะฮะในเกมก็จะมีโหมดที่ challenge มากขึ้นนะฮะ อ่า ก็เป็นการหลบสิ่งกีดขวางด้วยนะครับ ก็เกมเป็นเกมแนว pixel art น่ารักน่ารักนะ ผมเป็นคนทวนที่แพ้เกมแนว pixel art อยู่แล้วด้วยนะฮะ นี่กด double tap นะ <laughs> เป็นการ boost หลบซ้ายขวาด้วยนะฮะ โอ้โห เกรซกับเดวิดนี่ก็ โอ้โห เรียกได้ว่าตกใจกันเลยทีเดียว อื้อหือชนขอบไม่ได้นะ ชนอุปสรรคไม่ได้ด้วย อื้อหือโอ้โห มีรถสวนมาอีก ให้ตายเถอะ รู้สึกหลังจะมีหลบคุณยายมาด้วยนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดู อ่ะ ระเบิดไปเรียบร้อยนะฮะ โอเค you are dead นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย เอ่อ เราจะมาทำการสัมภาษณ์ อ่า เดฟของเกมนี้กันนะครับผม นั่นก็คือน้องนิวของเรานั่นเองนะครับ เชื่อไหมว่า อ่า คนที่พัฒนาเกมนี้ขึ้นมานะครับ เป็นนักศึกษาปีสองเท่านั้นเองนะครับ และทำด้วยตัวคนเดียวด้วยนะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวขอเปิดตัวให้เจอกับน้องนิวหรือน้อง Triz กันเลยนะครับ สวัสดีครับน้องนิว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องนิว โอ้โห เล่นเกมที่อันนี้จริงๆ เอ่อ เจ้าตัวเกมนี้น้องนิวทำคนเดียวหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ถ้าไม่นับเรื่องเพลงก็ทุกอย่างผมคนเดียวหมดเลยครับพวกแบบ programming พวก
โอ้โห
art อะไรเงี้ยครับ
อ่าเดี๋ยวให้น้องนิวแนะนำตัวเองสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าแบบเอ๊ะน้องนิวเป็นใครอ่าศึกษาอยู่ด้านไหนอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ต้องเอาชื่อจริงนะก็ก็ก็ได้นะเอาแบบว่าเป็นสมญานามหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบเอ้ยน้องนิวกว่าจะมาทำเกมนี้เนี่ยที่มาเป็นยังไงบ้างครับน้องนิวเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ เอ่อสวัสดีครับชื่อ Triz นะชื่อเล่นชื่อนิวครับแต่ว่าเรียก Triz ก็ได้ครับก็คือผมเป็น developer เกี่ยวกับเขียนเกมพวก Indie อะไรงี้ประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับ แล้วก็ไอ้ตัวเกมเนี้ยก็คือผมผมได้ไปเจอ game jam เขาเปิดเปิดรับสมัครอยู่ก็คือเป็น game jam แบบของประเทศไทยอะครับผมก็เลยเออเดี๋ยวผมลองไปทำเล่นๆก็ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เริ่มทำ ก็เกมเนี้ยเขาให้ธีมมาว่าเป็น road trip ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีพวกเอ่อข้อจำกัดให้เป็น challenge อะไรพวกนี้ก็คือใช้สี่ปุ่มอะไรพวกเนี้ยครับผมก็มานั่งคิดว่าเอ่อ road trip ก็น่าจะเกี่ยวกับรถ <chuckles> อะไรเงี้ยแล้วก็คิดถึงพวกเกมแบบหลบหลบสิ่งกีดขวางอะไรงี้ทั่วไปครับแต่ว่าอันนี้อยากให้มันมีแบบ plot twist นิดหน่อยก็คือแบบ แทนที่เราจะเดินเอ๊ยขับรถซ้ายขวากดปุ่มธรรมดาให้ ให้มันกลายเป็นแบบเอ่อ กดเลี้ยวแทนนะครับแบบเลี้ยวตัวรถไปเลย <chuckles> แล้วเวลาเราจะแบบกลับเลนเราก็ต้องมานั่งกดกลับอีกทีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอะไรพวกเนี้ยครับ
โอ้เยี่ยม
ประมาณเนี้ยคร่าวๆ
เยี่ยมไปเลยนะครับน้องนิวโอ้ยเราแบบอ่าน้องนิวบอกอ่าจากที่น้องนิวเล่าเล่าให้ฟังใช่ไหมคือน้องนิวบอกว่าน้องนิวอยู่มหาลัยปีสองใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆน้องนิวบอกว่าทำเกมอินดี้มาประมาณสี่ปีแล้วเอ้ยนั่นแปลว่าน้องนิวเริ่มทำตั้งแต่สมัยมัธมัธยมเลยใช่ไหมอันนี้
ใช่
โอ้โหเก่งมากเลยนะฮะอ๋อเออพี่พี่มีคำถามนิดนิดนึงก็แล้วกันนะเพราะว่าแบบช่วงช่วงเนี้ยก็คือว่าแบบไอ้เราเราอยากจะเอาเอ่อเกี่ยวกับเรื่องราวของ dev ให้กับบุคคลทั่วทั่วไปกันแล้วกันนะฮะเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจด้วยนะแบบว่าเผื่อใครอยากจะมาทำเกมอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเอ้ยอะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นจุดที่เป็นแบบอ่าจุดที่เป็น spark ให้น้องนิวรู้สึกว่าน้องนิวอยากเข้ามาเขียนเกมครับ
อ่าจริงๆมัน มันเหมือนแบบอยู่ดีๆมันก็มาเลยครับประมาณว่าผมมันมีช่วงหนึ่งผมแบบเล่นเกมปกตินะเล่นเกมกับเพื่อน Valo อะไรพวกเนี้ยครับแล้วแบบถึงจุดหนึ่งมันเริ่มเบื่อๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เดิมๆซ้ำๆอะครับผมก็เลยไปนั่งหาเกม ที่คนอื่น Single Player เล่นนะครับเกมเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปเจอเกม Katana Zero ครับ แล้วมันแบบ
อืม
มันเปิดโลกเกมผมมากเลยครับประมาณว่าแบบเฮ้ยมันยังมีเกมอีกมากมายนอกจากเกมแบบ เกมเล่นออนไลน์อะไรเงี้ยครับ เกมแบบที่มัน craft มาดีๆอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกแบบ มีแรงบันดาลใจแล้วก็แบบลองเขียนดูครับ
อ๋อแล้ว
ประมาณนี้ครับ
แล้วจะแล้วตอนตอนนั้นนะครับที่แบบไอ้น้องนิวเริ่มเริ่มที่จะแบบเอ่อเริ่มมาเขียนเกมครั้งแรกเลยอะน้องนิวเริ่มยังไงครับคือเริ่มจากศูนย์เลยคือแบบว่าไม่ได้เอ่อไม่ได้สนใจเพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคืออุปสรรคอย่างหนึ่งเลยคือตัวตัวพี่เองก็เป็น dev เราก็เข้าใจว่าเอ่ออย่างที่เราจะเขียนเกมขึ้นมาสักเกมหนึ่งอะเราจะต้องแบบว่าเอ้ยมันจะต้องเขียนพวก coding พวกอะไรอย่างนี้เป็นใช่ไหมอ่าแบบตรงตรงตรงจุดแรกที่แบบว่าไอ้ยน้องนิวเริ่มเข้ามาเขียนเกมอะน้องนิวเริ่มจากอะไรก่อนแล้วก็แบบไอ้ยทำยังไงบ้างอะครับ
จริงๆ ไอ้ตอนผมเริ่มก็คือแบบ ผมไม่ได้คิดอะไรผมก็แค่แบบอยากทำอะไรเงี้ยแล้วก็ search ยูทูบว่า <chuckles> วิธีเขียนเกมอะไรเงี้ย search ไปเลยแล้วก็นั่งทำตามอันนี้ไปเรื่อยๆอะ ก็พื้นฐานผมก็ไม่ค่อยมีอะก็แบบพวกเลขก็ไม่ค่อยได้หรือว่า programming ก็ไม่เคยทำเลยอะไรเงี้ยก็แบบเรียนรู้จากศูนย์แต่ตามยูทูบหมดเลยครับ <chuckles>
อาพออ่าพอพอจะมีแบบว่าแนะนำไหมครับแบบว่าเฮ้ยอย่างตอนนั้นเนี่ยที่น้องนิวอะดูยูทูบอะน้องนิวไปดูแบบไอ้ยูทูบของใครเขาใช้เทคโนโลยีอะไรหรือว่าเขาเริ่มต้นทำยังไงบ้างครับตอนนั้นมันยากมากไหม
ตอนนั้นมันเป็น อ่ามันเป็นยุคก่อนพวก ChatGPT อะไรเงี้ย <chuckles> มันก็จะมีพวกแบบ คลิปสอนตามยูทูบอันนั้นก็คือจะเป็น สูงสุดแล้วที่ผมสามารถหาได้อะไรเงี้ยผมก็ไปนั่ง search ตามคืออย่างแรกผมก็ไปนั่งหาก่อนว่าเราต้องใช้โปรแกรมอะไรผมก็ไปนั่งหาผมก็จะเจอพวกแบบ Unity Game Maker อะไรพวกเนี้ยครับผมก็นั่งผมก็เอาชื่อพวกเนี้ยไป search ในยูทูบแล้วก็ทำตามอะไรเงี้ย เออประมาณนั้น <chuckles>
อ๋อ ครับแล้วเราคิดว่าแบบเฮ้ยสำหรับผู้เริ่มต้นอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบมันมี tool ตัวไหนที่มันช่วยทำให้เขาทำเกมได้ง่ายขึ้นไหมแบบเริ่มต้นแบบจากศูนย์เลยอะแบบไม่มีความรู้เลย
Tool นี่มันพวกแบบ Engine อะไรอย่างเงี้ยเปล่าครับหรือว่า
อ่า tool tool อย่างเช่นแบบอ่าพวก Un- Unity อะไรแบบเนี้ยอย่างเช่นแบบคนที่เขาจะทำเกมใช่ไหมบางคนเขาก็จะเริ่มจากแบบแบบเอ่อจับวางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพวกที่เป็น drag and drop หรือว่าแบบไม่ต้องเขียนโค้ดเยอะหรือว่าโค้ดอาจจะเขียนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าน้องน้องนิวมีแนะนำพวกพวกอุปกรณ์ไหม
อ๋อ มีตัวเอ่อโปรแกรมชื่อ Game Maker Studio สองครับ อันนี้ก็จะมีทั้งแบบเลือกได้ระหว่างเป็น Drag and Drop ที่เป็นแบบเป็นวางวางบล็อกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้เขียนโค้ดอะ
อ่า
หรือว่าจะเป็นตัว GDevelop อะไรเงี้ยครับ
Game Maker Studio นะครับอันนี้นะนี่อันนี้ใช่ไหมฮะ
ประมาณนี้ครับ
นี่ใช้ใช้ตัวเกม gamemaker.io นี้ใช่ไหมฮะอ่าโอเคโอเคเยี่ยมเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ครับ
อาโอเคเผื่อใครอยากจะลองนะอันอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยนะครับสำหรับแบบอ่าคนที่จะเริ่มพัฒนาเกมนะนะครับอ่าแล้ว อีกอันหนึ่งนะครับอันเนี้ยคือน้องนิวเนี่ยต้องถามก่อนว่าอ่าเจ้าตัวเกมที่น้องนิวส่งเข้าเกมแจมในในรอบเนี้ยครับเป็นเกมที่เท่าไหร่ที่น้องน้องนิวทำมาแล้วเนี่ยครับในรอบสี่ปี
เอ่อขออนุญาตนับแป๊บหนึ่งนะ <chuckles>
<laughs> เออเยอะด้วยใช่ไหม
ผมผมจำได้ว่าผมเขียนมั่วซั่วไว้เยอะอยู่ครับ <chuckles> ก็ ประมาณเกมที่สิบสอง สิบสามกว่าๆครับ
โอ้โหสิบสองสิบสามกว่าแล้วนะฮะก็
<chuckles>
อ่าซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะจะจะต้องบอกว่าเอ้ยกว่ากว่ากว่าจะคลอดออกมาเป็นอ่าเป็นเกมนี้ได้เนี่ย นั่นก็คือ เอ่อมันจะต้องแบบผ่านจริงๆแล้วมันมันก็เหมือนกับว่าเจ้าตัวเกมรถรถทริปตัวตัวเนี้ยที่น้องนิวทำอ่ะก็คือว่าก็จะมีการแบบแบบมีการแบบ reuse ไหมครับแบบพวกสิ่งที่น้องนิวเคยเขียนมาก่อนหน้านี้แล้วก็หยิบเอาอันนี้มามาพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆด้วยใช่ไหมฮะ
มีบ้างครับมีหลาย project ผมก็ไปหยิบโคดจากตัวเก่ามาแล้วก็นั่ง build ให้มันเพิ่มครับจะได้แบบลด เอ่อลดงานลงครับประมาณนี้
อ่าโอเคเยี่ยมเลยนะครับอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะคือคือจริงๆแล้วอ่ะพี่จะต้องบอกว่าส่วนส่วนส่วนตัวนะครับคือตอนสมัยที่พี่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะเนี่ยนะจริงๆแล้วว่าพี่เคยพี่เคยเรียนวิชาวิชาหนึ่งก็มันเป็นเหมือนกับว่าให้ทำซอฟต์แวร์เป็นโปรเจกต์ไปส่งแล้วตอนนั้นอ่ะพี่ก็ทำเกมส่งไปด้วยอ่าในทีมที่พี่ทำอะนะคือส่งเกมไปแต่สมัยนั้นก็คือใช้เทคโนโลยีเก่าๆทำนะตอนนั้นรู้สึกว่าจะจะจะใช้ framework ตัวหนึ่งชื่อ เอ็กซ์ เอ็น เอ เนี่ยแหละแต่เก่ามากละเก่าแบบลืมมาไปเถอะเออต่อต่อต่อว่าทีเนี้ย เข้าใจว่าในส่วนของเกมเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องมันจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ visual ใช่ไหมอ่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับกราฟิกใช่ไหมครับอย่างเช่นกราฟิกแบบพิกเซล ทู ดี อย่างที่น้องนิวทำอันนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีทั้งเรื่องเกาะของตัวที่เป็นแบบเอ้ยเป็น engine ของเกมก็แยกกันด้วยแล้วก็มีเรื่องของดนตรีด้วยใช่ไหมครับอยากจะรู้ว่าแบบเอ้ยไอ้การที่เราจะมาประกอบตรงนี้เข้าด้วยกันด้วยตัวคนเดียวเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวขอเริ่มจากตรงที่เป็นกราฟิกก่อนแล้วกัน กว่าน้องนิวจะมาทำเกมที่เป็นกราฟิกพิกเซลตรงได้อย่างเงี้ยครับน้องนิวฝึกปรือตัวเองหรือว่าใช้เอ่อมีการแบบพัฒนาหรือใช้ tool ยังไงพอจะเล่าให้ฟังได้ได้ไหมครับ
เอ่อ ก็ตัวกราฟิกอะครับที่เป็น Pixel Art อะผมก็ใช้โปรแกรมชื่อ Aseprite อะไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงเหมือนกันแต่ว่าแบบ Aseprite อะมันเป็นแบบโปรแกรมทำ Pixel Art โดยเฉพาะเลยอะครับมันก็เลยจะทำให้แบบทำงานง่ายกว่าแล้วก็เรื่องการฝึกวาดผมก็ ผมก็เหมือนยูทูบเหมือนเดิม <chuckles> เป็นบ้านที่สองอะก็คือผมก็ไป search ตามยูทูบว่าเราเริ่ม Pixel Art ยังไงผมก็ลองไปดูไปดูพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบพื้นฐานเกี่ยวกับศิลปะการใช้สีการเลือกใช้ shape หรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบพวก Pixel Art มันจะมีเทคนิคพวกแบบ Pixel Perfect Jittering อะไรพวกเนี้ยครับ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆผมก็จะแบบมันก็จะแบบอ่าพัฒนา skill ตัวเองได้ประมาณเนี้ย
โอ้แต่ว่าจริงๆอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับเพราะว่าพี่ก็เรียกได้ว่าแพ้
ครับ
เป็นเป็นคนที่แพ้ pixel art มากด้วยจริงๆนะแบบแพ้แบบเจอเกมพิกเซลเกมไหนก็ต้องวิ่งเข้าใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แทบจะทุกเกมครับเออแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือจะจะจะต้องบอกเลยนะว่าเออ
<chuckles>
เรื่องเรื่องของคือคือส่วนใหญ่แล้วว่าถ้าเกิดว่าแบบเราแบ่งเป็นเราแบ่งเป็นมุมของนักพัฒนาใช่ไหมเอออย่างสมมติของของพี่เองเนี่ยพี่จะเป็นนักพัฒนาที่แบบ ไม่แบบวาดภาพไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเขียนโค้ดอยู่หลังชอบเขียนระบบอยู่หลังบ้านอะไรอย่างเดียวดูโค้ดอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วพี่ว่าคนที่เป็น game dev ได้เนี่ยคือเก่งมากเลยนะคือแบบจะต้องมีทั้งเรื่องศาสตร์และศิลป์แล้วก็แบบไอ้เรื่องของการแบบเขียนเอ่อเขียน logic ของเกมได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเออแล้วอย่างอย่างอย่างตัวเดี๋ยวเราข้ามจากเรื่องของ Pixel อ่า art มาเรียบร้อยแล้วเรามาที่ Engine หลักของเกมบ้างตรงนี้ครับเอ่อตัว Engine เอ่อหรือว่าพวกตัวแบบ อ่าพวก อ่าตัวตัวตัว Engine ของเกมเนี่ยอ่าน้องนิวเนี่ยมีประสบการณ์อะไรยังไงกับการบิวเกมตัวตัวนี้ที่พอจะแพรอ่าแชร์ให้เพื่อนๆทางบ้านฟังได้ไหมฮะ
ก็ตัวนี้ใช้ GODOT engine ครับมันเป็น Engine Open Source ที่แบบผมใช้มานานมากอะมันเป็นมันเป็นโปรแกรมที่แบบ ตอนนั้นมันฟรี <chuckles> ตัวเดียวเลยครับก็เลยเลือกใช้แล้วทีนี้ก็แบบ เอ่อยังไงนะครับ <chuckles> มีอะไรอีกนะครับ
อ่าใช่ก็ก็คือมีมีเรื่องเกี่ยวกับว่าแบบเอ้ยมันจะมีเรื่องของของ engine ของของของเกมใช่ไหมครับเรื่องแบบ control ซ้ายขวาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆจริงๆเนี่ยก็คืออันแรกเนี่ยเรื่องเรื่องของ
อืม
engine เนี่ยตัวเนี้ยก็คือมันมันแบบมันใช้พัฒนาเป็นภาษาอะไรมันยากไหมครับสำหรับไอ้เจ้าตัว Go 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 to Engine เนี่ย
อ๋อ เอ่อไอตัว GODOT Engine อะมันเป็นแบบ Engine ที่แบบเอ่อมันใช้ได้หลายภาษาแต่ว่าภาษาหลักของมันก็คือเอ่อ จี ดี Script อะเป็นภาษาที่แบบเขา build มาเพื่อ Engine นี้โดยเฉพาะเลยครับผมก็เลือกใช้ภาษานั้นมันจะมีความคล้ายแบบกับพวก Python อะไรเงี้ยทำให้แบบมัน จริงๆมันก็ค่อนข้าง friendly กับแบบพวกคนที่เพิ่งมาเขียนอะไรเงี้ยครับ
อ่าเยี่ยมเลยนะครับก็เผื่อใครแบบว่าอ่าอยากจะลองอ่าเขียนเกมด้วย Engine อะไรบางอย่าง Go to Engine ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเนาะมันในใน Go to Engine เนี่ยคือมันมีพวก Physics Engine อะไรพวกนี้อยู่ในนั้นด้วยด้วยด้วยไหมครับน้องนิว
มีครับมี built in มาเลยครับ
อ๋อ ก็คือแบบว่าอ่าอย่างอย่างเช่นแบบถ้าเราทำเกมเนาะมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบ collision engine อะไรอะไรอะไรพวกนี้อย่างเช่นเราเห็น
ใช่ๆๆ <chuckles>
อ่าอย่างรถเราหนึ่งคันอย่างนี้ใช่ไหมเวลามันจะวิ่งไปชนสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ยสิ่งกีดขวางก็จะเหมือนเป็นกล่องอันนึงเขาจะเรียกว่าสสพี่พี่ไม่แน่ใจสมัยนี้เขาเรียกว่าอะไรแต่เขาก็จะเรียกตอนนั้นอะที่พี่เรียนรู้ว่ามันเรียกว่า collision box อะอะไรอย่างงี้ป่ะที่แบบวิ่งไปชน box A ชน
อายั งยังเรียกแบบนั้นอยู่ครับ <chuckles>
อย่าอย่างอย่างเรียกอย่างนั้นใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ๆๆ <chuckles>
เยี่ยมเยี่ยมเลยนะเอาละอ่ะแล้วทีนี้อันต่อไปอ่ะอันอันเนี้ยอาจจะถามเรื่องต่อไปที่แบบว่าอาจจะ high level มากขึ้นแล้วกันในเรื่องของแบบว่าแบบเอ้ยเอ่อ game design อะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อจะจะถามน้องน้องนิวว่าก่อนที่มันจะคลอดมามาเป็นเกมเนี้ยมันก็ต้องมีลักษณะของแบบว่าไอ้การวาดภาพเอ่อของเกมที่จะออกมาก่อนใช่ไหมแล้วก็ดีไซน์พวกระบบของเกมพวกอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าน้องนิวมีแนวคิดตรงนี้ยังไงบ้างอะครับที่พอจะแชร์ให้ให้เพื่อนๆฟัง
เป็นแบบคล้ายๆ process อะไรอย่างเงี้ยครับขั้นตอน
ใช่ใช่ขั้นตอนตั้งแต่แบบว่าเอ้ยเริ่มต้นมาก่อนเราเราจะทำเกมนะเราต้องแบบเอ้ยเราต้องดีไซน์เกมนี้ออกมายังไงนะเอาแล้วแบบแล้วแบบว่าก่อนที่เราจะเห็นเป็นหน้าเป็นตาเหมือนที่เราเห็นนะตอนเนี้ยในบนบนหน้าจออย่างเงี้ยครับ เออแบบน้องนิวมีขั้นตอนยังไงบ้างจนกระทั่งมันคลอดออกมาเป็นเกมนี้
อ่าเริ่มแรกผมจะเปิดพวกแบบโปรแกรม Text Editor อะแล้วก็มานั่งเขียนว่าเราอยากเขียนตามไอเดียอะไรเรามีไอเดียอะไรในหัวเราก็เขียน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 ออกมาเขียนแบบเป็น list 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 ออกมาเลยทำอันนี้อันนี้อันนี้แล้วผมก็เอามานั่งดูว่าโอเคอันไหนมันเข้ากันบ้างแล้วก็ลองแบบจินตนาการในหัวว่า โอเคเราสามารถทำอะไรกับพวกไอเดียพวกนี้ได้บ้างแล้วผมก็จะมานั่งเขียนไอเดียที่หนึ่งไอเดียที่สองไอเดียที่สามอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งดูอีกทีว่าตรงไหนมันพอจะไปต่อได้ ผมก็เลือกอันนั้นแล้วก็เอามาทำเป็นแบบ prototype ก่อนนะ prototype มันประมาณว่าแบบ เอ่อ พอให้เห็นภาพอะเขียนให้แบบ พอให้เห็นภาพว่าเกมมันจะสนุกไหมอะผมก็อย่างตัวเกมนี้ผมก็ทำ prototype มาก่อนแล้วก็ เป็นเหมือนแบบสิ่งกีดขวางลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆผมก็ control แบบง่ายๆอะไรเขียนโค้ดแบบง่ายๆไปก่อนนะแล้วก็โอเคมันสนุกแล้วก็เลยผมก็เลยเริ่มทำเป็นเกมจริงออกมาเลยครับแบบเอาพวกแบบ art อะไรพวกนี้มาใส่ art แบบ art art ในเกมจริงๆเลยครับเพราะว่าตอน prototype ผมก็ใช้เป็นรูปแบบรูปโลโก้ของ engine เลย <chuckles> เอามาใส่แทนก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวตัว prototype นี่แบบว่าเราอันอ่าตัว
แล้วก็
prototype เนี่ยเรามีการแบบว่าส่งไปให้เก็บ feedback จากเพื่อนๆหรือใครไหมครับแบบมีการ survey กลุ่มผู้เล่นไหมหรือว่าอันนี้คือเราเราลุยไปก่อนเลยสำหรับเกมนี้
เอ่อมีแค่แบบคนสองคนอะครับ
อืมเยี่ยมเลย
ส่งส่งลิงก์ไปให้บอกเอ่อ test ให้หน่อยอะไรเงี้ย <chuckles>
<laughs> โอเคครับคือคือจริงๆแล้วอันอันเนี้ยก็คือพอพอเรา prototype มันเสร็จแล้วเนี่ยอ่า เอ่ออาจจะ ถามถามว่าอาจอาจจะอาจจะเป็นเรื่องเรื่องของสอ่าเรื่องของ scope ของเกมด้วยก็ก็ก็แล้วกันเนาะอันนี้แบบว่าดูเหมือนว่าเกมเนี้ยก็จะ scope แบบค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัดใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อเราเราก็แบบว่ามีภารกิจที่ชัดเจนเนาะผู้เล่นอาจจะแบบว่าไม่ต้องเอ่อ ไม่ไม่ต้องแบบคล้ายๆกับว่าสามารถมา เข้าสู่เกมแล้วก็เล่นเกมได้เลยโดยที่อาจจะไม่ต้องแบบมีอะไรสอนเขามากด้วยใช่ไหมอันนี้
ใช่
อ่าโอเคอันนี้ก็คือเป็นเป็น
ผม
phase phase ของ game design prototype แล้วแล้วใช่ไหมครับแล้วขั้นต่อไปเป็นเป็นยังไงครับน้องนิว
Prototype เสร็จก็จะเริ่มทำวางระบบต่างๆครับว่าแบบตัวเกมจะมีโครงสร้างยังไงบ้างเราจะทำเป็นแบบ เอ่อสมมุติอย่างเกมเนี้ยตอนแรกผมวางให้เป็นแบบเกม endless นะเล่นได้เรื่อยๆเลยครับแต่ว่าผมก็คิดไปคิดมาว่า ยเอ่อเรามานั่งดีไซน์ว่าแบบ สิ่งกีดขวางเนี่ยมันจะหล่นมาบ้างเป็นรูปแบบยังไงผมก็เลยคิดว่าโอเคเราทำเป็นแบบสาม level ดีกว่าเป็น level ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็นั่ง เอ่อคิดโครงสร้างว่าเออมันจะไปต่อยังไงหรือว่าแบบตัวเกมมันจะมี feature อะไรบ้างแล้วก็ list ออกมา พยายามให้มันแบบ อ่าด้วยความที่อันนี้มันเป็นเกมแจมเจ็ดวันครับผมก็เลยแบบ scope ให้มันเล็กๆเอาไว้อะไรเงี้ย ครับผม
อ่าโอเคเยี่ยมเลยนะครับก็คืออันนี้พอเราได้สได้ scope กับ gameplay เสร็จแล้วอันนี้ก็คือว่าก็อ่าอันนี้หมดหมดหมดขั้นตอนหรือหรือยังครับอาจจะมีอีกคำถามหนึ่งที่พี่อยากอยากจะถามก็คือว่าอันต่อไปเนี่ยคือแบบเอ้ยเวลาที่แบบว่าเราจะ release ตัวเกมอันเนี้ยไปให้คนเล่นบนเบราว์เซอร์อ่าไปอ่าเขาเขาเรียกว่าการ deploy โปรโปรเจกต์ไปอยู่บนอินอินเทอร์เน็ตอย่างอย่างเงี้ยครับ มีอันไหนที่แบบว่าน้องนิวอยากจะแนะนำไหมที่แบบว่าแบบเอ้ยทำเกมทำง่ายๆ deploy ง่ายๆลงบนเบราว์เซอร์ทุกคนเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับมี
อ๋อ
เอ่อมีพวกเทคนิคหรือว่ามีพวกแบบ tool จะแนะนำไหมอันนี้
ปกติส่วนใหญ่ Engine สมัยนี้ก็คือแบบเราสร้างเกมออกมาแล้วมันก็จะมีปุ่มให้เราสามารถเอ่อ Export ออกมาได้แบบหลายหลายแบบครับอย่างเช่นแบบเป็น Executable ด้วยแบบรันบน Windows หรือว่ารันบน Mac บนมือถืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบจะมีพวก เอช ที เอ็ม แอล ที่รันบนเว็บได้เลยครับอันนี้มันก็แบบง่ายขึ้นเยอะก็แค่กดปุ๊บมันก็จะออกมาเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดสมมุติเราเขียนเกมอยากให้คนมาเล่นเยอะๆอย่างเช่นในเว็บ อ่า เว็บอันเนี้ยเว็บ itch dot io ก็แนะนำว่าทำเป็นแบบ เอช ที เอ็ม แอล ดีกว่า เพราะว่าคนจะสามารถเล่นได้ง่ายกว่าแทนที่จะมาโหลดเข้าเครื่องอะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับอันอันนี้เห็นเห็นด้วยเลยนะแล้วก็คือจริงๆบนส่วนคิดว่าคนคนส่วนใหญ่สามารถเข้าสู่เกมได้ด้วยแบบคือเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คนก็จะนินินิยมใช้มือถืออะเนาะเป็น mobile device หรือว่าการที่แบบว่าเข้าจากเข้าเข้าเกมจากเบราว์เซอร์เนี่ยก็เป็นทางหนึ่งที่แบบทำให้ทุกคนนะเข้าถึงโปรโปรโปรเจกต์เราได้ง่ายแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็น พี่ไม่แน่ใจว่าว่าแบบอย่างเทคโนโลยีเทคโนโลยีในฝั่งเกมสมัยเนี้ยมันมันน่าจะมีที่แบบว่าเป็น responsive ใช่ไหม แบบว่าแบบแบบ build one ใช่ไหม build once แล้วก็ run n n เอ่อ anywhere อะไรเงี้ยแบบเล่นบนเว็บก็ได้เล่นบน mobile ก็ได้เล่นในเอ่อเล่นในเครื่องเอ่อเครื่องแพลตฟอร์มก็ได้อะไรอย่างนี้สสสสมัยนี้ก็จะมีอย่างนี้ด้วยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแบบเขียน project เดียวแล้วก็ Export ไปทุกที่เลยอะไรเงี้ย
อ๋อเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยโอ้นี่ได้ความรู้เยอะเลยนะครับผมอันนี้ก็น้องน้องนิวเนี่ยก็คือแบบตอนนี้แบบรู้รู้สึกว่าจะส่งงานนี้เข้าไปใน game jam ด้วยใช่ไหมฮะน้องนิวลองจะลองแบบประชาสัมพันธ์เกมนี้สักนิดนึงหน่อยได้ไหมครับว่าทุกคนจะสามารถมาลองเล่นแล้วแบบให้คะแนนกับน้องน้องนิวได้ได้ยังไงบ้าง
ก็เอ่อ Roadway to the Kapt Town นะครับมันเป็นเกมแนวหลบสิ่งกีดขวางนะครับที่แบบมีประมาณสาม level ครับเล่นสั้นๆสิบนาทีครับมันเป็นการผจญภัยของสองเพื่อนก็คือ Grace กับ David อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบ อยากให้ลองไปเล่นดู <chuckles>
มีแบบว่าตอนนี้แบบมีมีเอ่อมีใครที่แบบว่าสามารถผ่านเกินเลเวลสามไปได้แล้วไหมแบบว่ามี spoil ตอนจบไหมเราเราคงไม่ spoil ตอนจบกันเนาะก็คือเดี๋ยวให้ไปลองเล่นกันดู
<chuckles>
เออ
อา
แล้วแบบมีมีทางไหนไหมครับที่แบบว่าช่องทางไหนที่แบบว่าเราจะ support โปรเจกต์ของน้องนิวได้หรือว่าแม้แต่ support น้องน้องนิวเองอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนนี้แบบน้องนิวกำลังมองหาอะไรต่อเป็นเป็นพิเศษไหมครับ
ตอนนี้ อ่าสามารถ support ผมได้ที่เอ่อ X หรือว่า Twitter ครับแล้วก็ตัวเพจ itch dot io เนี่ยเป็นเพจแบบ เอาไว้เขียนเกมแล้วก็ลงได้อะไรเงี้ยก็มีตอนนี้หลักๆอยู่แค่สองที่ครับแล้วก็ ประมาณเนี้ย <chuckles> กำลังปั้น project ต่อไป <chuckles> ต่อไปอยู่ครับ
อ่าได้ครับก็เดี๋ยวพี่จะเอาลิงก์ X อ่าแล้วก็ช่องทาง support น้องนิวใส่ไว้ในลิงก์ด้านล่างด้วยก็แล้วกันนะนะครับ
ครับผม
เอาละก็อ่าคิดว่าอันนี้น่าจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายอ่าของรายการ GameDevTalk ใน episode นี้แล้วนะครับน้องนิวมีอะไรจะทิ้งท้ายให้กับเพื่อนๆทางบ้านที่เขาแบบว่าเขาอาจจะมีความฝันว่าเขาอยากจะมีเกมเป็นของตัวเองแล้วเอ่อเขาอยากที่จะแบบเอ้ยทำเกมเจ๋งๆแบบที่น้องนิวทำได้อย่างเงี้ยครับมีอะไรจะทิ้งท้ายให้กับเพื่อนๆไหม
เอ่อถ้าเกิดใครอยากเขียนเกมก็อยากให้เริ่มเลยครับแบบทำไปเลยไม่ต้องไม่ต้องกลัวพลาดหรือกลัวอะไรครับก็ ก็แค่เข้ายูทูบแล้วก็ไปนั่งเรียนอะไรงี้ได้แล้วกการเขียนเกมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ
อืมครับผม
ประมาณเนี้ย <chuckles>
โอเคเยี่ยมเลยนะครับเฮ้ยน้องนิวเดี๋ยวพี่มีอีกหนึ่งอ่าเดี๋ยวพี่มีอีกหนึ่งอย่างที่พี่จะมากวนน้องนิวในวันในในวันนี้นะ
<chuckles>
พี่เขียนเกมขึ้นมาด้วยหนึ่งเกมนะแล้วพี่อยากจะได้ feedback จากน้องนิวหน่อยว่าอ่าเกมที่พี่ทำเนี่ยมันจะพัฒนาอะไรต่อไปได้ได้บ้างนะอันนี้น้องน้องนิวเห็นจออยู่ใช่ไหมครับ
เห็นครับผม
นี่ฮะก็เป็นเกมที่พี่ทำขึ้นมานะอ่าจริงๆอันนี้ก็ต้องบอกว่าพี่ใช้ Claude ในการ
อืม
generate เกมขึ้นมานะครับเป็นเกมที่ชื่อว่า Monster Click อ่าเกมชื่อว่า Monster Click นะก็คือว่าในตัวเกมเนี่ยพอเราอ่าพอเรา start เกมขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบพวกแบบไอ้ monster ที่เป็นแบบสามสีอยู่ตอนนี้อันนี้น่าจะเป็น prototype นะแล้วเวลาที่เราคลิกอ่า monster ลงไปแต่ละอันอย่างอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้สกอร์มาใช่ไหมก็อันเนี้ยพี่อยากจะทำเป็นแบบเป็นเกมเล็กๆที่ให้แบบว่าคนมาแข่งกันเก็บแต้มอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คนที่แบบเก็บแต้มได้สูงสุดอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รางวัลบางอย่างใน ในแต่ละ season อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือแบบว่าโอ้โหเราก็ไม่ได้เขียนเกมมานานนะแต่ว่าสมัยนี้ เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ มันก็ทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะเนี่ยแล้วก็ทีเนี้ยก็คือแบบว่าก็คลิกเก็บแต้มไปเรื่อยๆในแต่ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยครับจะมีระยะเวลาในการคลิกตรงนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งนาทีแล้วเอาแล้วเอาแต้มมาแข่งกันอะไรแบบแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีบอสปรากฏตัวด้วยเอ๊ะทำไมบอสไม่มาเนี่ย <laughs> บอสเวอร์ชันนี้บอสบอสยังบอสยังไม่มีนะอ่าแต่ว่าก็จริงๆแล้วมันจะมีอีกเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งที่แบบจะมีบอสโผล่มากลางจอแล้วถ้าเราคลิกบอสเสร็จแล้วคะแนนจะคูณสองไปอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกมแบบเอ้ยเกมเก็บแต้มง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรียกได้ว่าพี่จะต้องมาขอคำปรึกษาจากทริสเซนเซหน่อยแล้วว่าเอ้ยเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับแล้วก็มันจะพัฒนาให้มันสนุกขึ้นได้ยังไงบ้างขอไอเดียจากน้องนิวสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะ
ผมมองว่าเกมนี้มัน มันยังขาดแบบ อ่า challenge แบบจริง ๆ อยู่ <chuckles> ประมาณว่าแบบ สมมุติเราคลิกพลาด เราคลิกพลาดเราก็ไม่ ไม่เสียหาย เราก็สามารถที่จะกดรัว ๆ อะไรอย่างงี้ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นว่า
ฮะ
สมมุติเราคลิกพลาดเราเสียหัวใจ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็จะเพิ่มแบบความเป็น
เอ้ย
challenge อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ <chuckles> ลองคิดดูครับ
โอ้ยเจ๋งเจ๋งเลยฮะเจ๋งเลยเจ๋งเลยอ่า
ประมาณ หรือไม่ก็แบบสมมุติ สมมุติเราไม่ได้คลิกแบบสัก สิบ วิ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มนับถอยหลังว่าแบบ เฮ้ย คุณต้องคลิกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดไม่ทันก็เสียหัวใจไป หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ประมาณนี้ครับ เพิ่ม challenge เข้าไป <chuckles>
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยฮะเนี่ยก็คิดคิดว่าโอ้โหเป็นหนึ่งในความรู้ที่ดีมากในวันนี้เลยนะก็ต้องขอขอบคุณน้องนิวด้วยจริงๆนะครับสำหรับ
ครับ <chuckles>
GameDevTalk ของเราใน episode นี้นะครับแล้วก็โอ้เต็มที่เลยก็พี่ขอสนับสนุนนะครับผมแล้วก็เอ้ยขอให้น้อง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 นิวนะครับแบบผลิตเกมเจ๋งๆแบบนี้ออกมาอีกนะเพราะว่าบอกได้เลยนะว่าเอ้ยคนไทยเราเก่งมากจริงๆแล้วก็คือแบบเอ้ยเกมที่น้องนิวทำเนี่ยนะครับโอ้โหตัวรถ Road Trip อันเนี้ยน่าเล่นมากๆแล้วก็คิดว่าน้องนิวโอ้โหเป็นหนึ่งในตัวตึงท่านหนึ่งเลยนะฮะที่แบบไอ้สาสามารถ
ไม่ขนาดนั้น
สาสามารถทำเกมเจ๋งๆออกมาได้นะครับก็อ่าวันนี้สำหรับ GameDevTalk ของเราก็น่าจะจบลงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณน้องนิวด้วยนะฮะที่ให้โอกาส
ผม
ทางช่อง two noobs เราเข้ามาสัมภาษณ์ด้วยสำหรับรายการ Game Dev Talk ใน
ได้ครับยินดีมากครับ
episode ครับผมก็
ครับผม <chuckles>
ก็ขอขอบคุณทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเอ้ยชอบ GameDevTalk เนี่ยก็สามารถกด Subscribe กดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของน้องนิวได้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดอ่ากดถูกใจแล้วก็กดไลค์ช่อง two Noobs ของเราด้วยนะถ้าเกิดว่าคอนเทนต์นี้มันอ่ามันแบบมันเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวผมจะทำเป็น episode ถัดไปด้วยเพื่อเราได้มีโอกาสมาคุยกับน้องนิวในโปรเจกต์ถัดไปด้วยนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ